สวัสดีค่ะ วันนี้ LWS มีเนื้อหาดีๆ มาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะ รู้ไหมคะว่าการคาดการณ์ตลาดอสังหาในปีหน้าจะเป็นอย่างไร มารับชมกันเลย
LWS Wisdom
เริ่มเลย เศรษฐกิจไทยปี 66 เติบโตที่ 1.8% ต่ำกว่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการไว้ที่ 3.5% บอกเลยค่ะว่าเป็นผลมาจากการส่งออกที่ชะลอตัว ภาคท่องเที่ยวที่เติบโตต่ำกว่าที่คาดการไว้ และการใช้จ่ายภาครัฐที่ชะลอตัวลง ในส่วนตลาดที่อยู่อาศัยปี 66 นั้น โดยรวมมูลค่าเพิ่มขึ้น 18%และยูนิตลดลง 4%เพราะว่าบ้านพรีเมียมเปิดตัวมากขึ้น และการเปิดตัวคอนโดและบ้านที่ต่ำกว่า 10 ล้านเนี่ยน้อยลง จากสถานการณ์เศรษฐกิจในปี 66 ต่อเนื่องมาถึงปี 67 แนวโน้มเศรษฐกิจในปี 67 นั้น ยังต้องเผชิญกับหลายปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่น อัตราดอกเบี้ยที่ยังคงตัวในระดับสูง และภาระหนี้ครัวเรือนที่สูงแตะระดับ 90% ต่อ GDP และสถาบันการเงินยังคงเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อ ทั้งสินเชื่อโครงการและสินเชื่อบ้าน ทำให้การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อลดลง อัตราการปฏิเสธสินเชื่อสูงขึ้น รวมไปถึงหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPLs ของสินเชื่อบ้านมีแนวโน้มที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคอสังหาในปี 67 ถึงแม้ว่าในปี 67 จะมีปัจจัยบวกอย่างเช่นอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงมาจากปี 66 อัตราการว่างงานที่ลดลง และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ยังคงตัวอยู่ในระดับที่เกิน 50 ก็ตาม โดยธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปี 67 นั้นจะมีอัตราการเติบโตประมาณ 2.3-3% โดยมีค่ากลางที่ 2.7% จากปัจจัยดังกล่าวนะคะ ทาง LWS คาดการณ์ว่าตลาดที่อยู่อาศัยในปี 67 จะเติบโต 5-10% โดยมีความเป็นไปได้ถึง 3 แบบ คือกรณีดีที่สุด ปกติ และแย่ที่สุดค่ะ เริ่มเลย ในกรณีที่ดีที่สุด ตลาดที่อยู่อาศัยเติบโต 5-10% มูลค่าและยูนิตเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 598 พันล้านบาท และ 110 พันหน่วย จากสมมติฐานที่เศรษฐกิจไทยเติบโตที่ 3-3.5% ไปกันต่อ ในกรณีปกติ ตลาดที่อยู่อาศัยเติบโตเพียง 0-5% มูลค่าและยูนิตเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 571 พันล้านบาท และ 105 พันหน่วย จากสมมติฐานที่เศรษฐกิจไทยเติบโตที่ 2.5-3% และในกรณีที่แย่ที่สุด ตลาดที่อยู่อาศัยถดถอยมากกว่า 5% มูลค่าและยูนิตลดลง เหลือ 527 พันล้านบาท และ 100 พันหน่วย ในกรณีเศรษฐกิจไทยเติบโตต่ำกว่า 2.5% สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้ามาอ่านบทความของเราต่อได้ที่เว็บไซต์ www.lws.co.th นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ